Lamsam. To invite her up to give her welcoming remarks and opening our F A Thailand Awards twenty twenty-four to twenty-five.
เรียน ท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ ท่านประธานโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ท่าน รองประธานโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ท่านสภากรรมการ และก็แป้งต้องเอ่ยว่า ชมรมคนรักฟุตบอลไทย และท่านสื่อมวลชนสายกีฬาที่รักเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก่อนอื่นต้องต้องเอ่ยก่อนนะคะว่าวันนี้ การจัดงานของเราเนี่ยก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไป เริ่มจากเรามีพิธีกร ใหม่ ถอดด้ามนะคะ คุณน้องแอปทักษอรนะคะ บอกว่าอาสาบอกงานนี้แอปขอมาด้วยใจแล้วก็แมทธิวนะคะ ก็คิดว่า ทำให้ งานวันนี้ก็มีสีสันมากขึ้นต้องขอขอบคุณในน้ำใจของน้องทั้งสองคนนะคะ มาด้วยใจจริงๆ